โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Yikaloha นะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยเคยบอกผมว่า Rust Mobile กำลังจะมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มีรูปแบบ gameplay ออกมาให้เราได้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ React เกม Rust Mobile กันนะครับผม ก็ขอบคุณช่อง Tipsy G ด้วยนะครับ ที่ผมมา React ช่องอมา React วิดีโอของเขานะฮะ ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าผมได้ดูไปหนึ่งรอบแล้วนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ perfect มากๆนะครับสำหรับ Rust Mobile และผมก็ไม่คิดด้วยว่าเขาจะทำได้ถึงขนาดนี้นะครับ เห็นเขาว่าคนที่พัฒนาเนี่ยจะเป็นค่ายของ Tencent นะครับ ซึ่งน่าจะพัฒนา พับ จี Mobile ใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Rust Mobile กันนะครับไปลุยกันเลยดีกว่า ว้าว nice อันนี้เป็นปืน แอล อาร์ นะครับ อันนี้ โอ้โห ภาพเอาเรื่องเลยนะ ผมบอกเลยทุกคน ภาพสวยนะครับ ภาพสวยเลยอ่ะ สวยเลยนะครับ ในมือถือ เออ พวก ยู ไอ ต่างๆ เนี่ยก็ได้ feel เหมือน พับ จี เหมือนกันนะ พับ จี Mobile นะครับผม มีรถไฟด้วย โอ้โห มาถึงก็เอารถไฟเข้ามาเลยเหรอ ไม่ไม่เริ่มต้นใหม่เหมือนตอนช่วง Alpha Test เลยใช่ไหม มาถึงมีทุกอย่างครบเลย มีฮอ มีรถไฟใช่ไหม <laughs> ว้าว อันนี้เป็นบ้านนะครับ บ้านก็สไตล์ Rust เลยนะครับทุกคน อย่างว่าแหละมันคือ Rust Mobile นะครับ อันนี้คือของแท้นะครับ คือ Rust จริงๆ Rust Mobile จริงๆนะครับผม มันจะไม่เหมือนกับเกมอื่นๆนะที่เราเคยเห็นกัน ที่จะทำแบบคล้ายๆ Rust นะครับ แต่ว่าไปๆมาก็จะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ผมหวังว่า Rust Mobile เนี่ยจะให้ประสบการณ์กับผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ย ได้เล่นในมือถือเนี่ยได้รู้สึกถึง Rust จริงๆนะครับผมแบบ Rust จริงๆนะ โอ้โหแจ๋วเลยว่ะ อันนี้ได้เป็น ที ซี นะครับ รูปแบบการสร้างบ้านก็คือ Rust เลยนะครับ อันนี้อัปเกรดบ้านด้วย โอ้ เจเจ อืม ผมว่า ผมว่าคนที่เล่นในมือถือน่าจะเข้าใจง่ายอยู่ อืม เหมือนจะมีการปล่อย test น่ะในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือปีหน้านะครับทุกคน โว้ว จากที่ดูกันไปเนี่ยคนดูรู้สึกยังไงบ้างครับกับ Rust Mobile ที่กำลังจะมา แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองนะ ผมเป็นคนที่ชอบเกม Rust อยู่แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าในมือถือทำออกมาได้ดีนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่เราดูกันไปเมื่อกี้นะครับในในวันที่เขาเปิดไมค์ test ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดมีตัวเกมออกมาเมื่อไหร่ ผมจะมาเล่นทุกคนดูแล้วกันนะครับสำหรับเกม Rust Mobile ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ยินดีกับชาวมือถือกันด้วยนะครับ จะได้รับจริง ๆ กันสักทีนะครับผม <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ